สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะเปลือกมังคุดกันนะครับ การแกะเปลือกมังคุดปกติเราจะมีปัญหาในการแกะเปลือกมังคุด ทำยังไงให้ตัวมังคุดแกะออกมาแล้วมีลักษณะที่สวยงามน่าทาน โดยเริ่มต้นจากหันหาก้นของเปลือกมังคุด เราจะสังเกตเห็นก้นของเปลือกมังคุดมีลักษณะที่เป็นรูปดอกจัน ให้เราใช้นิ้วโป้งกดลงไปให้เกิดรอยแตก เมื่อเกิดรอยแตกให้ค่อยๆบีออก จากนั้นให้แกะตรงกลางส่วนก้นที่มีลักษณะเป็นรูปดอกจันออก เมื่อแกะออกแล้วให้บิออกเหมือนเดิม และเมื่อบิออกเราก็จะได้ตัวเนื้อมังคุดที่มีลักษณะสวยงามแบบนี้ครับ